สวัสดีค่ะวันนี้ที่พาไปนะ มากินอาหารญี่ปุ่น
เหรอคะ อากิจะสั่งอะไรคะ
สั่งข้าวญี่ปุ่น
อ๋อเหรอคะโอเค
มีผ้าเย็นด้วย
มีผ้าเย็นไหนลองดูซิโอ้โหเย็นจริงๆด้วยไหนเช็ดแก้มหน่อยทำไมแก้มแดงๆโอ้ เช็ดมือ
ผ้าเย็นเอาไว้เช็ดแก้ม เอ้ยเย็นเย็น
ไข่ตุ๋นอากิมาแล้วเหรอคะ
มาแล้ว
โอ้โห
มีมีเห็ด
มีเห็ด
โจ๊ก
ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ อันนี
อาหารเยอะแยะมากมาย
้วากิวค่ะ อันนี้ยำไทยขาดไม่ได้เลยยำไทยแซลมอน โอ้อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อย เยี่ยม
เยี่ยมเลยเลยค่ะ อากิกินอะไรคะ
มีสาหร่าย
อา อาหารเราก็ยังไม่ครบนะคะตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ครบนะคะ
มีโจ๊กมีน้ำจิ้มมีจาน
โอ้โหฮอนโมโนะนะคะฮอนโมโนะ
มีไข่ จานมีน้ำจิ้ม มี
อากิชอบอะไรมากที่สุดอากิชอบอะไรมากที่สุด
จาน ไอ้ชอบโจ๊ก
โจ๊กอะไร
แล้วก็ชอบแบบนี้
อ๋อชอบเม็ดเม็ดนี่ของโปรดอากิ
แล้วก็ชอบ สาหร่าย
โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อ
แล้วก็ชอบถั่วลันเตา
โอ้โห
แล้วก็
ชิ้นเบลเริ่มเบลับเลย
แล้วก็ชอบถั่วแดงด้วย
อืม
เดี๋ยวกินโจ๊กก่อนนะคะ
โจ๊กที่ไหนคะนั่นมันไข่ตุ๋นค่ะ อากินเลยค่ะกินโชว์หน่อยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
อร่อย เอาละค่ะอาหารมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะเอ็นกาวะ นี่ก็วากิวค่ะอาหารมาแล้วครบแล้วนะคะ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะ โหอากิอะไรจะอร่อยขนาดนะคะนั้นคะ
นี่ไข่ตุ๋นของอากิ
ค่ะอ่ะกินแล้วนะคะ มีเทมปุระมาเพิ่มค่ะเพราะว่าน้องอากิอยากกินเทมปุระ ตอนนี้น้องอากิกำลังกินข้าวกับเม็ดเม็ดนะคะ อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
อืม แล้วเดี๋ยวมาม่าเอาเทมปุระให้นะคะ เทมปุระทั้งตะกร้าเลยนะคะ
ยำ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 
โอ้
แล้วก็มีมือเขือด้วยนะ
โอ้
มะเขือม่วง
มะเขือม่วงด้วย
มีมะเขือม่วงนะคะ
คืออยากห่อสาหร่ายไหมลูกอ่ะ
อยาก
อ่าไหนทำดูซิทำให้เพื่อนๆดูซิข้าวห่อสาหร่ายทำยังไง ข้าวห่อสาหร่ายทำยังไงอืม เอาข้าวมันทำยังไง
เอาใส่มันเม็ด
เออใส่ยังไงโอ้โห โอ้โหแล้วก็ใส่ข้าว อืม
ข้าวมันก็ลง
เออ แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็ใส่เม็ด
อ๋อแล้วก็ใส่เป็นเม็ดอีก ไหนตอนนี้น้องกีกำลังจะกินฝีมือตัวเอง อ่า ยำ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้อร่อยอร่อยมาม่าขอตัวไปกินโอ้
อร่อย
อร่อยมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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 โอ้โหท่าประจำท่าประจำ <laughs> โอ้ถ้าถ้าเกิดกินแล้วท่านี้นี่แสดงว่าอร่อยมากโอ
อ้ร่อยใจเลย
โอ้ นี่ค่ะของโปรดมาม่าคืออันนี้ค่ะ กุ้งหวานของโปรดมาม่า ชอบมาก ดูค่ะไอ้กี่ดูตาดิดูตาดิโอ้ อากิหูนี่อยากกินหรือว่าสงสารคะ หรือกลัวคะ เง
ตัว
ยเงยเงย กลัวเหรอคะ
ตัว
อ่ะงั้นมามากินนะ โอเค อืม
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 อันยัง
อันนี้อากิอิ่มแล้วก็จะ กินเมลอนแล้วนะคะ ที่นี่เขาให้ฟรีนะคะตอนกินเสร็จ อ่ะลองกินสิคะหวานหรือเปล่าลองกินดูสิ
เอาอันสีแดง
เอาทีละชิ้นไหมคะ เออ
อร่อย
โอ
ห้นัก
อ้าว กัดแล้วเหรอ หวานเหรอ
หวาน จริงๆหวาน
หวานเหรออ่ะเอาส้อมมาส้อม อ่ะส้อมจิ้มส้อมจิ้ม
หวาน หวาน
อ่ะ
หวานใช่ลองดู
อ่ะไม่เชื่อลองดูอ่ะ
หวาน
เหรอ
หวานไม่ก่อน
เอออ่ะอย่าลืมอะไรคะอย่าลืมอะไรคะ
แล้วก็จะใช้ช่องของอากิ ทำอะไรด้วยนะคะ